Hello everyone, welcome back to the channel Ak Jets Rivews วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถถังเบา Type 62 ที่เคยประจำการในกองทัพไทยซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถถังที่มีบทบาทสำคัญในยุคสงครามเย็น โดย Type 62 ถูกพัฒนาจากพื้นฐานของ Type ห้าสิบเก้า แต่ลดขนาดและน้ำหนักลงเพื่อให้เหมาะกับภูมิประเทศที่เป็นป่า ภูเขาและพื้นที่ชุ่มน้ำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายนอกของรถถัง Type 62 มีลักษณะตัวถังขนาดเล็กรูปทรงเตี้ยทำให้ยากต่อการตรวจจับจากระยะไกลเกราะเหล็กถูกออกแบบให้มีความลาดเอียงเพื่อลดโอกาสการเจาะจากกระสุนด้านหน้า ป้อมปืนมีขนาดกระทัดรัดติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด แปดสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการรบกับยานเกราะเบาและการสนับสนุนทหารราบ รูปลักษณ์ภายนอกอาจดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยแนวคิดการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวมากว่าการป้องกันขั้นสูง ด้านข้างตัวถังมีล้อสายพานจำนวน ห้า ล้อทำให้การกระจายน้ำหนักดีและสามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ขรุขระของประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในของ Type 62 ถูกออกแบบตามมาตรฐานรถถังจีนในยุคนั้น โดยมีลูกเรือทั้งหมด สี่ นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลขับพลยิงและพลบรรจุกระสุนพื้นที่ภายในค่อนข้างคับแคบเนื่องจากตัวถังมีขนาดเล็ก อุปกรณ์ควบคุมต่างๆถูกจัดวางอย่างเรียบง่ายเน้นการใช้งานจริงมากกว่าความสะดวกสบาย เบาะนั่งและตำแหน่งปฏิบัติงานอาจไม่เหมาะกับการใช้งานระยะยาว แต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจรบในสนามจริงระบบเล็งเป็นแบบอปติคอพื้นฐานไม่มีระบบดิจิทัลสมัยใหม่ทำให้ต้องอาศัยทักษะและประสบการณ์ของพลยิงเป็นหลัก การสื่อสารภายในใช้ระบบวิทยุแบบดั้งเดิม ซึ่งในช่วงที่กองทัพไทยใช้งานถือว่ามีความน่าเชื่อถือและเหมาะสมกับยุคสมัย ในด้านสมรรถนะ Type 62 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังประมาณ สี่ร้อยสามสิบ แรงม้าแม้จะไม่สูงมากแต่เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวถังที่เบาทำให้มีอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักที่ดีรถถังสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความคล่องตัวสูงในการเลี้ยวและเคลื่อนที่ในพื้นที่จำกัด ช่วงล่างแบบ torsion bar ช่วยให้การวิ่งผ่านพื้นขรุขระเป็นไปอย่างนุ่มนวลกว่ารถถังหนัก เหมาะกับสภาพภูมิประเทศของไทยที่มีทั้งป่า ภูเขาและพื้นที่โคลนการข้ามสิ่งกีดขวางอย่างคูน้ำหรือเนินดินทำได้ดีในระดับหนึ่งทำให้ Type 62 เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนและสนับสนุนการรบมากกว่าการเผชิญหน้ากับรถถังหลักของศัตรูโดยตรง ในเรื่องความปลอดภัย Type 62 มีข้อจำกัดตามยุคสมัยและประเภทของรถถัง เกราะป้องกันมีความหนาไม่มากเน้นการป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดมากว่าการต้านทานปืนใหญ่ของรถถังหลัก ระบบป้องกัน เอ็น บี ซี หรือระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในยังไม่ทันสมัยเหมือนรถถังรุ่นใหม่ แต่ในช่วงเวลาที่กองทัพไทยนำมาใช้งานถือว่าอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ลูกเรือต้องพึ่งพาการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วและการใช้ภูมิประเทศเป็นที่กำบังเพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบความเตี้ยของตัวรถช่วยลดโอกาสการถูกตรวจจับและยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดขายที่โดดเด่นของ Type 62 คือความคล่องตัวน้ำหนักเบาและความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของประเทศไทย รถถังรุ่นนี้สามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ที่รถถังหนักไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย เช่นเส้นทางแคบในป่าหรือสะพานที่รับน้ำหนักได้จำกัด อีกทั้งยังมีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับรถถังหลัก ทำให้เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการกำลังยานเกราะในงบประมาณที่จำกัด ความเรียบง่ายของระบบยังช่วยให้การฝึกกำลังพลและการซ่อมบำรุงทำได้ง่ายและรวดเร็ว นอกจากนี้ Type 62 ยังสามารถใช้กระสุนปืนใหญ่ที่มีอยู่ทั่วไปในยุคนั้น ทำให้การจัดหาและการส่งกำลังบำรุงไม่ซับซ้อน ในด้านราคาหากอ้างอิงตามยุคที่กองทัพไทยจัดหา Type 62 จะถือว่าเป็นรถถังที่มีราคาประหยัดเมื่อเทียบกับรถถังจากชาติตะวันตก ราคาต่อคันต่ำกว่ารถถังหลักอย่างมาก ทำให้สามารถจัดหาได้ในจำนวนที่เหมาะสมต่อการเสริมกำลังป้องกันประเทศ แม้ในปัจจุบัน Type 62 จะปลดประจำการไปแล้วแต่ในตลาดรถถังมือสองหรือในเชิงประวัติศาสตร์ ก็ยังถูกมองว่าเป็นรถถังที่คุ้มค่าและมีบทบาทสำคัญในยุคหนึ่งของกองทัพไทย สรุปแล้ว Type 62 เป็นรถถังเบาที่สะท้อนแนวคิดการรบของยุคสงครามเย็นได้อย่างชัดเจน แม้จะไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยหรือเกราะหนาเท่ารถถังหลัก แต่ด้วยความคล่องตัวความเรียบง่ายและความเหมาะสมกับภูมิประเทศทำให้มันเคยเป็นกำลังสำคัญของกองทัพไทยในอดีต Type 62 จึงไม่ใช่แค่ยานเกราะธรรมดาแต่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การทหารไทยที่แสดงให้เห็นถึงการเลือกใช้อาวุธให้สอดคล้องกับภารกิจ งบประมาณ และสภาพแวดล้อมของประเทศอย่างแท้จริง หากคุณชอบเนื้อหาแนวรีวิวรถถังและยานเกราะแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง Ak Jets Rivews เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ